อืมเออเดินได้เดินได้
ยีดี เฮ้ย โอ้โห มาตา
ดูน่ากลัวที่สุดเลย
ถ่ายเลย
เดี๋ยวป้าเดินเข้าไปดู
มันทำคนป่า ทำคนป่า
ยินดีนะคะ
มันชื่อผาคนป่า มัน
ชูธงเฮ้
โอเค
มีแย้กำลังเต้นอยู่
ทำไม
เดินระวังเมื่อกี้เขาออกมา
ยี่
ผาชูธงนี่คือมันเคยเป็นรูปรูปปั้นคนที่ถือธงชูขึ้นอย่างนี้เหรอ
มันก็ไม่น่าระวังกันนะ
ใช่ ของพวกคอมมิวนิสต์สมัยก่อน
สมัยก่อน
มาตูนหยุดนะ หยุด
ต้องให้ป๊าป๊าอยู่ตรงริมหน้าผา
นี่
แล้วป๊าป๊าจะทำโอ้ ป๊าป๊า
ตูม
ป๊าป๊าอยู่ที่หน้าผาสุดเลย ป๊า ป๊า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 ไปอยู่ที่หน้าผาสุดเลยป๊าป๊าจะทำโอ้
ผาชูธง พันหกร้อยเมตร จากระดับน้ำทะเล
แม่ไม่ไป L L L
อาเธอนั่งไปเดี๋ยวถ่ายให้
L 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 L
นั่งดีๆน้องด้วย
มองไปไกลๆตรงนู้นคือลานหินปุ่ม
L
แล้วเธอต้องให้ฉันนะ
L ถ้าเธอ
นี่ผาชูธง
ถ้าเธอถ่ายฉันน่าเกลียดเธอต้องให้
มาตาอย่าลุก
ธงชาติไทย
ถ้าเธอถ้าเธอถ่ายฉัน เธอต้องให้ฉันหยุดวันพรุ่งนี้
นั่งดีๆมองไปทางโน้น
บนนี้ อืม เฮ้ย
L L L L
เฮ้ย
L L L
ลาน อ้าวไม่ใช่ผาชูธง
แป๊บนึงขอไปหาแล้ว
อู้
แม่เก็บคิ้วให้หนูหน่อย
ปาจูโต